สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับวันหยุดแบบนี้แอดมินพอจะมีเวลาว่างก็เลยจะมาขอเก็บตกเรื่องราวของแบดมินตันชิงแชมป์โลกที่แข่งขันรอบรองชนะเลิศกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาเก็บตกเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนรอบชิงวันนี้กันสักหน่อย กับความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติที่ครึ่งหนึ่งนั้นเป็นแฟนแบดมินตันชาวอินเดียหลังเกมชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศที่นักแบดไทยอย่างวิว กุลวุฒิสามารถเอาชนะปราณอยจากอินเดียไปได้2-1 เกมผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์โลกกับนักแบดจากญี่ปุ่นอย่างโคไดได้สำเร็จซึ่งถือเป็นการผ่านไปถึงรอบนี้ได้2ปีติดต่อกันของนักแบดไทยของเราแล้วด้วย โดยหลังจากเกมรอบตัดเชือกที่จบลงด้วยชัยชนะของ Kunlavut Vitidsarn ในครั้งนี้แฟนชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติคู่แข่งอย่างชาวอินเดียเขาจะมองเกมนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนแบดมินตันคนแรกที่เป็นชาวอินเดียนั้นได้มาคอมเมนต์ว่านี่มันหัวใจสลาย Prannoy ไม่สามารถยืนหยัดกับแรลลี่ที่มันยาวๆได้ในแมตช์นี้ Vitidsarn นั้นเล่นได้ดีมากส่วนชาวอินเดียคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อว่านี่มันไม่ยุติธรรมเลยที่ผู้ที่สามารถทุบตีสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายมนุษย์มาได้จะไม่ได้เหรียญทอง ที่ก็คล้ายกันกับแฟนแบดมินตันชาวอินเดียคนต่อมาที่ก็ได้มาบ่นว่าโอกาสของเขามันอุตส่าห์มาถึงแล้วเมื่อถลกหนังอาเซลเซนได้เขาก็ควรที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้ส่วนแฟนจากชาติเดียวกันคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกที่ไม่อยากจะเชื่อด้วยว่า เขาสมควรที่จะได้แชมป์ในปีนี้ มันยากที่จะเชื่อที่เขาจบเส้นทางของเขาด้วยเหรียญทองแดงส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจในผลงานในแมตช์นี้ของนักแบดชาวอินเดียของเขาว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมปราณอยถึงไม่ได้ร้อนแรงใน2เกมหลังในแมตช์นี้ Vitidsarn นั้นก็ไม่ได้มีการเล่นช็อตที่ดีอะไรมากมายเลยแต่มันกลับทำให้ปราณอยสร้างความผิดพลาดได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองไปถึงปัจจัยที่ทำให้ปราณอยนั้นพลาดท่าให้กับ Kunlavut ในแมตช์นี้ว่า เขาได้สูญเสียพลังงานครั้งใหญ่มาจากการเอาชนะอาเซลเซน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่า เขานั้นดูเหนื่อยล้ามากการต่อสู้กับอาเซลเซนเมื่อวันก่อนมันทำให้เขาหมดแรง ที่คนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนชาวอินเดียที่ก็ได้มองคล้ายๆกันไปอีกด้วยว่านี่มันเป็นแมตช์ที่มีความเหนื่อยล้าของปราณอย2แมตช์ก่อนหน้านี้กับอดีตแชมป์โลกน่าจะส่งผลกระทบกับเขาแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะผู้เล่นไทยก็เล่นได้ดีเลย ส่วนแฟนอินเดียคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักแบดร่วมชาติว่า เขาเล่นได้ดีแล้วล่ะขอบคุณสำหรับการคว้าเหรียญมาให้กับอินเดียแต่แปลกใจนิดหน่อยกับเกมรอบรองเมื่อวานนี้ของปราณอยแม้แต่ commentator ยังกล่าวว่า Vitidsarn สามารถปิดปราณอยได้ทั้งที่ในมาเลเซียมาสเตอร์คุณก็ต้องเล่น3เกมหลายรอบมากรวมทั้งรอบชิงชนะเลิศด้วยแต่ก็ยังสามารถคว้าแชมป์ได้ ส่วนชาวอินเดียคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งตัดพ้อเล็กๆมาถึงนักแบดชาวไทยของเราว่า วิทิตศานต์เนี่ยเป็นหนามที่แหลมคมสำหรับชาวอินเดียเลยนะ เมื่อเขาสามารถเอาชนะเซนได้ 2 ครั้งในปีนี้ และก็ยังสามารถชนะปราณอยในวันนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ปราณอยเนี่ยได้แพ้ให้กับนักแบดที่ครบเครื่องอย่าง Kunlavut Vitidsarn ที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าเพียงนิดหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญคือเขามี unforced error น้อยกว่าปราณอย ที่จริงปราณอยควรที่จะสามารถปิดแมตช์นี้ได้ในเกมที่ 2 แล้ว แต่ว่า unforced error มันได้ทำลายเขา และจากนั้นผู้เล่นไทยก็สามารถจับทางเกมของเขาได้ สามารถควบคุมเน็ตแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้ปราณอยเหมือนเกมแรก มันก็ถือเป็นแมตช์ที่ดีนะ แต่ว่าสนุกตื่นเต้นน้อยกว่าเจอกับโลเคียนยิวและก็อาเซลเซน ในขณะที่แฟนชาวอินเดียคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงศักยภาพของนักแบดไทยของเราว่า มันแน่นอนเลยว่าวิทิตศานต์เนี่ยจะต้องได้อยู่บนโพเดียมในโอลิมปิกในปีหน้า อีกคนนึงก็คืออาเซลเซน ส่วนคนที่เหลือจะต้องต่อสู้กันเพื่ออีกหนึ่งที่ที่เหลือ ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองจากแฟนนานาชาติที่มีทั้งชาวอินเดียและก็ชาติอื่นๆรวมกันนะครับ ที่แฟนแบดคนนี้ได้มีความคิดเห็นหลังเกมรอบรองชนะเลิศนี้ว่า มันถือเป็นแมตช์ที่ดี และ Kunlavut นั้นก็เหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะ พรานอยนั้นเริ่มต้นได้ดี แต่ว่าหลังจากนั้น Kunlavut ก็คุ้นเคยกับการเล่นของเขา และนอกจากนี้ 2 แมตช์ก่อนหน้านี้ก็ทำให้ปราณอยต้องเสียแรงออกไปมาก แต่ทั้งคู่ก็สามารถเล่นกันได้ดี ขอให้โชคดีในรอบชิง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปด้วยว่า มันน่าเสียดายกับปราณอยเลย เขาเริ่มอ่อนล้าจากเกมที่ 2 วิทิตศานต์นั้นฟิตกว่า และก็ทำให้ปราณอยเกิดความผิดพลาด เขาจึงจำเป็นต้องฟิตร่างกายให้ฟิตกว่านี้ เพื่อที่จะสามารถสู้กับ Kunlavut ได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมว่า ผมคิดว่าวิทิตศานต์นั้นสามารถรักษาพลังงานของเขาได้ดีเลยในช่วงต้น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปว่า นี่มันก็เป็นรายการที่ดีสำหรับปราณอยแล้วล่ะ ถึง Kunlavut จะฟิตไม่เต็มที่ แต่เขาก็จะยังคงแข็งแกร่งด้วย skill แล้วก็เกมรับของเขา ปราณอยในแมตช์นี้น่าจะอ่อนล้าทั้งกายและใจเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งแฟนชาวอินเดียนี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ผมภูมิใจกับปราณอยแล้ว ใน 2 แมตช์ก่อนหน้านี้เขาใส่เต็มไปทั้งหมด ด้วยคู่แข่งที่มันมีคุณภาพอย่างโลแล้วก็อาเซลเซนและต้องเล่นแมตช์ละเกิน 1 ชั่วโมงด้วย ดังนั้นเกมที่ 2 และ 3 ในแมตช์นี้มันจึงได้แสดงให้เห็นความเหนื่อยล้าของเขา และในขณะเดียวกัน เราก็ได้เห็นคลาสของ Kunlavut ด้วย ดังนั้นต่อให้ได้เจอกันตั้งแต่ในรอบแรก มันก็จะเป็นงานที่ยากสำหรับปราณอยอยู่ดี Kunlavut นั้นเป็นผู้เล่นที่เจ้าเล่ห์มาก ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงผลงานของผู้เล่นไทยของเราในแมตช์นี้ว่า ในเกมนี้ดูเหมือนว่า Kunlavut นั้นมีโฟกัสอย่างมากอยู่ตลอด และเขาก็คุ้นเคยว่าปราณอยนั้นมีทักษะในการเล่นเกมรุกอย่างไร ส่วนคนต่อมาก็มีความคิดเห็นต่อแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นรอบรองชนะเลิศที่น่าตื่นเต้นมากนะ แต่ว่า Kunlavut นั้นมีความหลากหลายที่มากกว่า เขาสามารถเปลี่ยนจังหวะเกมในเกมที่ 2 และ 3 เพื่อที่จะสามารถโจมตีได้มากขึ้นและมันก็เรียบร้อย นั่นแหละคือ Kunlavut เขามีการโจมตีได้อย่างเยือกเย็นตรงไปตรงมาและก็เนียบ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นไทยด้วย ในขณะที่แฟนแบดมินตันคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงความปราชัยของนักแบดชาวอินเดียในแมตช์นี้ว่า ถึงแม้จะแพ้ แต่มันก็เป็นผลงานที่เยี่ยมของปราณอยนะ 2 เกมก่อนหน้านี้ทำให้เขาเสียแรงไปค่อนข้างมาก และแน่นอนว่าคุณต้องการสภาพร่างกายที่มันยอดเยี่ยมถึงจะสู้กับ Kunlavut ที่เหนียวแน่นและก็แข็งแกร่งในเกมรับได้ ขอแสดงความยินดีกับ Kunlavut ด้วย กับการเข้าชิงแชมป์โลก 2 ครั้งติด ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการชื่นชมนักแบดไทยของเราต่อไปอีกด้วยว่า ยินดีกับ Vitidsarn ด้วย ผลงานของคุณมันสุดยอดและยอดเยี่ยม ขอให้โชคดีในรอบชิงชนะเลิศวันนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงศักยภาพของนักแบดไทยของเราว่า Kunlavut นั้นทั้งหนุ่มและก็แข็งแกร่ง มันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะเขาได้ เขาจะสามารถคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเขาในแง่บวกต่อไปอีกด้วยว่า ความเป็นผู้ใหญ่ทางด้านสภาพจิตใจของ Kunlavut นั้นมันเหลือเชื่อ เขาเล่นได้อย่างเยือกเย็นเหมือนกับนักแบดมากประสบการณ์เลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองถึง Kunlavut ด้วยว่า เขาถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากที่สุดเลย Vitidsarn จะสามารถไปได้อีกไกลเลย ส่วนแฟนแบดมินตันคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมถึงนักแบดชาวไทยของเราต่อไปว่า Vitidsarn เนี่ยดีขึ้นเลยนะในทุกๆ ครั้ง ผมจึงคิดว่าเหรียญทองโอลิมปิกในปีหน้า มันจะต้องเป็นของ Kunlavut หรือไม่ก็โคไดหรือว่าปลาน้อย ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการได้เข้าชิงในศึกชิงแชมป์โลกอีกครั้งในปีนี้ของวิว กุลวุฒิว่า แชมป์โลกระดับจูเนียร์อย่าง Vitidsarn จะสามารถเป็นแชมป์โลกในระดับซีเนียร์ได้ไหมนะ มันคุ้มค่าเลยที่จะรอดู ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวอินเดีย หลังชัยชนะของวิว กุลวุฒิเหนือปราณอยในรอบรองชนะเลิศของประเภทชายเดี่ยวในศึกชิงแชมป์โลก ที่ผมได้เก็บตกมาฝากกันเป็นควันหลงจางๆ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเกมรอบชิงในวันนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่สำหรับในคลิปนี้ ผมเองคงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ